ตัวเครื่องสามารถใช้งานนะครับ Google Play Store ได้ครบสมบูรณ์นะฮะนี่ฮะสามารถโหลดแอปต่างๆนะครับจาก Google Play ได้เลยนะครับนี่ฮะทางร้านก็ทำการลงนะฮะ Google Play Store ไว้ให้นะฮะแล้วก็แอปพวก Moracle นะครับนี่ฮะทำให้การใช้งานนะครับพวกเมนู Facebook ไลน์ WhatsApp นะฮะ Instagram หรือว่าอะไรก็ตามที่โหลดจาก Google Play Store เนี่ยเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดแล้วนะครับรวมถึงพิมพ์ไทยอ่านไทยได้ครบสมบูรณ์นะฮะนี่ฮะนี่นะครับเวลาเราเข้าไปเล่นเกมต่างๆนะครับหรือว่าในพวก ไลน์ Facebook ก็เป็นภาษาไทยหมดแล้วนะครับหรือจะเป็นพวกนี่ฮะ Facebook นะฮะก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะฮะ Messenger นะฮะ ไลน์ WhatsApp Twitter Instagram พวกนี้นะฮะสามารถใช้งานได้ปกติบนตัว Mi ห้า S Plus ตัวนี้เลยนะครับต่อมานะครับมาดูเรื่องของฟังก์ชันการเล่นเกมกันเลยนะครับผมนี่นะฮะภาพสวยคมชัดนะฮะอืมเรียบร้อยเรียบร้อยฮะนี่ฮะเล่นได้ลื่นไหลสบายๆนะครับสำหรับตัว Mi ห้า S Plus นะฮะต่อมาก็เป็นหนึ่งเกมนะครับโอ้โหนี่ดูภาพฮะย่อนี่ให้ใช้ท่าไม่ตายแล้วครับใช้ไหมเดี๋ยวให้ดูความลื่นไหลก่อนนะฮะดูฮะอืมชั่วดูเอฟเฟกต์นะฮะภาพอืมจอใหญ่สะใจฮะแรงเหลือๆครับใครที่ชอบเล่นเกมนะฮะตัวนี้สบายเลยต่อมานะครับก็เป็นเกม Dragon Raja นะฮะชั่วดูภาพนะฮะความลื่นไหลของมัน Snap แปดสองหนึ่งนะฮะการ์ดจอ Adreno ห้าสามศูนย์มีอะไรที่จะลื่นกว่านี้อีกไหมตอนนี้ยังหาไม่เจอนะฮะเพราะว่ามันเป็นตัวท็อปนะตอนนี้แล้วนะฮะโอ้จ้อ นี่ฮะดูโอ้โห สบายเลยฮะตอนนี้ ลื่นมากๆต่อมาเป็นเกม Asphalt นะครับผมเราขออนุญาตปิดไฟในการถ่ายนิดนึงนะครับจะได้เห็นชัดๆนะฮะ โอ้โหนี่ฮะดูเอฟเฟกต์ จัดเต็มมากๆครับ ปุ้ง เรียบร้อยไปหนึ่ง สองอือหือ สาม อ่าดูการบังคับทิศทางกันบ้างนะครับนี่ จอ อืมอืมอืมโดนแซงครับโดนแซง นี่นะการบังคับทิศทางทำได้ดีนะฮะ ภาพเอฟเฟกต์ต่างๆไม่ต้องห่วงฮะจัดเต็มเลยตัวนี้ ว้าว